คืออย่างนี้ ตอนที่ไปช่วยน้ำท่วม สิ่งที่น่าสงสาร นี่เล่าให้คนใหม่เขาฟังนะ คนเก่าฟังรอบหนึ่งอะ สิ่งที่น่าสงสารที่สุดนอกจากบ้าน ที่พัง พังจากน้ำหลากนะ พังจากน้ำหลาก ลงรั้วพังหมดเลยนะ ปรากฏว่า ตกกลางคืนทุกคนไม่ยอมออก นอกจากคนที่ป่วยหนักจริงๆ อย่าง อย่างพี่เปิ้ลไปช่วยมีคนที่ฟอกไต พี่เปิ้ลทีแรกก็ไม่เข้าใจว่าทำไมวะไม่ได้ คนอื่นป่วยน่า น่าจะส น่าสง น่า น่าช่วยมากกว่า จริงๆน่าช่วยทุกคนแหละฮะ แต่คนฟอกไตจะต้องรีบทำไมมารู้ทีหลัง เอ่อ ถ้าคนไม่เป็นไม่รู้ คนฟอกไตเนี่ย ถ้าไม่ได้ฟอกไต หนึ่งวัน ของเสียจะเริ่มสะสมในร่างกาย สองวันสะของเสียมากขึ้น สามวันมากขึ้น สี่วัน พอของเสียสะสมในร่างกายมากขึ้น มันจะเริ่ม ป่วย อืด แล้วก็มีทุกอย่างตามมา คนที่มีของเสียในร่างกาย เขาถึงต้องไปฟอกเอาของเสียออก พอคนติดอยู่ในนั้น สามวันเนี่ย เขาออกมาไม่ได้อะ แล้วไปฟอกไตไม่ได้ เผลอๆตายเลยนะ ช็อกตายในบ้านเลยนะ แล้วบอกให้งานนี้มีคนเสียชีวิตหลายคนมาก เสร็จแล้วเราก็เลยจะต้องเอาคนฟอกไต คนตาบอด ลูกเล็ก โห ลูกตัวเท่านี้ ลูกเท่านี้ อายุแปดเดือนเงี้ย พี่เปิ้ลก็ ถามว่าอยู่ไป ต้องถามบอกว่า อยู่ไปเสี่ยงไหม พรุ่งนี้น้ำอาจจะลด แต่ถ้ามันขึ้นมาล่ะ เพราะฉะนั้นการเอาออกไปตอนนี้กับน้ำเชี่ยวๆ ไปกับเจ็ตสกีไปกับปั๊บ ก็เสี่ยงพอกัน แต่เราก็ต้องดูว่าอะไรเสี่ยงมากเสี่ยงน้อย สุดท้ายก็เอาเด็กออกมา เอาเด็กออกมา เด็กตัวเล็กๆเนี่ย อื้อหือ ขี่ไปแบบใจ ใจสั่นไป เพราะว่า ยังคิดอยู่ถ้ามันตกน้ำคว่ำมาเนี่ย แต่ไม่คว่ำหรอก เพราะว่าเรา เรา เราขับได้ เราสู้ได้ ถ้าคว่ำมานี่เด็กจมน้ำตายเลยนะ แต่ถ้าไม่ใช่เจ็ตสกีมันก็ไปไม่ได้ ทหารยังต้องยืนรอตาปิบๆอ่ะ ทหารยืนมุมอ่ะ ตามซอยอ่ะ นึกออกไหม ตามซอยออกมาปุ๊บเนี่ย แล้วน้ำเชี่ยวตรงกลางถนนใหญ่อ่ะ เชี่ยว แล้วตรงซอยอ่ะ เข้าไปซอยมันก็จะนิ่งใช่ไหม น้ำมันก็ไหลออกมาจากซอยอีก มาบวกกับตรงกลางอีก ทหารรถ จี เอ็ม ซี หน่วยกู้ภัยต้องยืนตรงหลบตรงเสาไฟฟ้ากันน่ะ มีเจ็ตสกีอะที่กำลังมันแรงพอที่จะสู้กับน้ำได้ ไม่ว่าจะ เข้าไป ขับสวนขับตาม เราก็ทยอยเอาเด็กพวกนี้ เอาที่จำเป็นคนที่จะกำลังจะตาย เอาเด็กตัวเล็กนะฮะ ขึ้นมา ไปส่งโรงพยาบาล เอากลับไปที่น้ำ เอ่อ น้ำ เอ่อ น้ำไม่ท่วม น้ำบนฝั่ง ทีนี้กลับมาเราก็พยายามที่จะอพยพคนนี่เป็นพันเลยนะต้องบอกก่อนคนเป็นพัน ที่ติดอยู่ในบ้านบางคนอยากออก แต่บางคนที่ไม่ออกเพราะ กำลังจะเล่าให้ฟังเมื่อกี้เล่าไปแล้วเพราะพอตกดึกเนี่ย ตกดึก พวกทหารพวก หน่วยกู้ชีพเหนื่อยแล้วไงพวกทีมเจ็ตสกีก็เหนื่อยก็ต้องถอยกลับมาแล้วเดี๋ยวรอตอนเช้าแต่ปรากฏว่า พวกเราถอยมาแต่มีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งฮะ กลุ่มคนกลุ่มหนึ่ง พอมืดปุ๊บมันเดินไปตามบ้าน มันเดินไปตามบ้านแล้วมันก็เคาะประตู บอกว่าเอามาช่วย มีใครอยู่บ้าง จะมาช่วยเอาของมาบริจาคให้บริจาคให้ตอนกลางคืน แม่ง มาของมาบริจาคตอนคืนเคาะเลยบ้านไหนตอบปุ๊บ มันเดินไปเลย เฮ้ยบ้านนี้มีคนอยู่มันเดินไป แล้วพอมันก็ไปเคาะบ้านต่อไป มีก็มีมีอาหารมาส่งครับตอนกลางคืน พอเคาะป๊อกป๊อกป๊อก มีคนมาส่งครับเงียบมีคนมาส่งครับเคาะเงียบ พอไม่มีใครตอบปุ๊บมันหันซ้ายหันขวามาเลย สามสี่คนงัดเลย งัดเข้าบ้านเลยขนเลยทีนี้ เหี้ยไหมครับ แม่งสุดจริงๆมันงัดเลยเข้าไปขนสิ่งของ ของเอ่อของไม่ว่าจะเป็น ตู้เย็นพัดลมนาฬิกาอะไรไม่รู้มันมันเอา เหมือนขึ้น เรือขึ้นเรือ เรือพลาสติกอะไรของมันนะหรือกล่องอะไรเอาของใส่ ยกเขาอ่ะที่เขาเรียกว่ายกเขา คนถึงไม่กล้าออกจากบ้านกัน ทั้งทหารทั้งพวกทีมเจ็ตสกีทั้งหน่วยซิลทั้งทุกคนทั้งทหารเรือ ทหารบกทหารอากาศ ทำยังไงไม่รู้จะทำยังไงอ่ะ อันนี้ จริงๆนะอยากจะแนะนำมากเลย แต่ก็สงสารอีกอะทหาร ถือปืนไปเลยแล้วซุ่มเลยซุ่มทุกจุดเลยตอนกลางคืน ทุกซอย ทหารซอยละสามสี่คนเนี่ยอยู่ไปเลย ให้มันรู้ไปเดี๋ยวว่ามันจะกล้าเข้าไหม ส่องมาเลยเดินส่องปุ๊บ มึงงัดใช่ไหม งัดปุ๊บยิงยิงขาเลยนี่เอา เพราะว่ามันไม่ใช่คนดีแน่ ใครมันจะมาใครมันจะมา มอบของตอนกลางคืนน่ะถูกป่ะ แล้วเป็นอย่างนี้เยอะมาก คนที่แม่สายนะฮะในหมู่เนี้ยในหมู่บ้านเนี่ยน้ำบนถนนมันลดอะไรก็จริงแต่ในหมู่บ้านนะในตำบลอำเภอต่างนะ น้ำยังเหลืออยู่นะถึงแม้จะเหลือแค่เอวเนี่ยแต่น้ำไหลเชี่ยวมาก กลางคืนนี่คนถึงไม่กล้าออกไง เพราะว่าเขาห่วงของ เพราะโจรมันขึ้นโจรโจรมันขึ้นจริงๆโดนทั้งธรรมชาติไม่ ยังไม่พอนะ ไปโดนไอ้พวกชาติ ชาติหมา เรียกว่าชาติหมาได้นะ คนพวกนี้ มันขึ้น ไปเอาของเขาอีก แค่น้ำท่วมก็หมดแล้วนะมึงยังจะเข้าไปเอาของเขา ใครไม่อยู่ตรงนั้นไม่รู้ ร้านเซเว่นที่ปิดอยู่นะมันจะมีพวกร้านไก่ย่างห้าดาวนึกออกไหม ข้างหน้าร้านไก่ย่างร้านขายกรอบมือถือโทรศัพท์ร้านอะไรที่มันแบบ มีตู้เย็นตู้แช่มีอะไร เชื่อไหมว่าเกลี้ยงหมดเลย ของหมดเลยเหมือน เหมือนในอเมริกาที่เวลา คนดำมันมันปล้นสะดมอ่ะ กระจงกระจกแตกเหมือนเลย ที่แม่สายเป็นอย่างนั้นเลย ใครวะ มันใจดำทำกันได้ลงคอ คนไทยกันแท้ๆ หรือไม่ใช่คนไทย คือ พอมันได้เข้าไปตกกลางคืนมันเคาะบ้าน บ้านไหนไม่มีเสียงตอบมันงัด พอมันงัดเสร็จปุ๊บมันเอาของทยอยกลับไปทยอยกลับไปบ้านไหนตอบมามีคนอยู่มันมันเดินเลยเลย จากตะโกนว่าจะเอาของมาช่วยใครวะเพราะฉะนั้นตอนนี้ไม่รู้ไม่รู้ น่าจะได้รับการช่วยเหลือกันเยอะแล้วนะฮะน่าจะได้รับการสื่อสารกันเยอะแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนกลางคืนตอนนี้น้ำน้ำก็ยังไม่ น้ำประปาก็ยังไม่ไหลไฟก็ยังไม่มา ตอนนี้ทุกคนก็ยังตกอยู่ในภาวะลำบาก เมื่อกี้ คนที่งัดรถจอมพลังเป็นคนไทย โอ้โหเหรอ